สวัสดีครับผมก็ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้ามาสู่ห้องประชุมของ aviance Academy นะครับอยากทราบว่ามีใครที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกบ้างครับผมช่วยยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมครับโอ้โหปรบมือต้อนรับหน่อยนะครับ ท่านมาถูกที่แล้วนะครับ aviance เป็นหนึ่งแบรนด์ของ Unilever นะครับถ้าบอก Unilever หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับว่าแบบเป็นบริษัทที่ยักษ์ใหญ่ขนาดไหนนะครับมีแบรนด์อยู่ทั่วโลกนะครับเป็นธุรกิจเรียกว่าพันล้านหมื่นล้านอ่ะเอางี้แล้วกันแต่ว่ามีเพียงแบรนด์เดียวเท่านั้นที่เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคอย่างเราเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจนะครับนั่นก็คือแบรนด์ aviance นั่นเองนะซึ่งวันนี้นะครับผมเองในฐานะที่เป็นผู้ดูแลในส่วนของ aviance Academy นะก็มีข้อมูลดีๆที่จะมาแบ่งปันในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ Perfect Radiance นะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงผลิตภัณฑ์ Perfect Radiance เนี่ยผมอยากจะ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลร่างกายจากภายในก่อนนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าผิวของเรานะครับที่มองดูสวยงามด้านนอกเนี้ยเวลาถ้าเกิดว่าเราตัดชิ้นเนื้อออกมานะครับแล้วส่องดูด้านข้างๆเนี่ยผิวของคนเราจะแบ่งออกได้เป็น3ชั้นด้วยกันนะครับ ทานกลางวันมาทานหมู3ชั้นไหมครับ เอาหมูกรอบทานไหมฮะมันจะ3ชั้นประมาณนั้นเลยนะครับเพียงแต่ว่าของเราอาจจะดูไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะฮะชั้นบนเนี่ยเป็นชั้นที่เวลาเราทาครีมบำรุงอะไรก็ตามนะฮะมันจะเป็นการดูแลจากด้านบน แต่ว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นการดูแลต้องดูแลจากภายในเท่านั้นท่านทาครีมบำรุงเท่าไหร่ก็ตามมันจะลงไปได้ไม่มากเท่าที่ควรนะครับถ้าท่านสังเกตดูภาพที่ผมแสดงให้เห็นนี้นะครับนี่คือเรื่องของการเสียสมดุลในผิว นะครับผิวของคนเราจริงๆมีกระบวนการในการปรับสมดุลได้โดยธรรมชาติเพียงแต่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นหรือว่าเรามีความเครียดนะครับร่างกายก็จะเกิดการเสียสมดุลสมดุลที่เกิดการเสียมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือการกำจัดอนุมูลอิสระทำได้ไม่ดีพอ นะครับทุกท่านรู้จักอนุมูลอิสระนะครับอนุมูลอิสระเป็นสารพิษที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเล็กมากๆอยู่ทุกที่เลยนะครับอยู่ในกระบวนการเผาผลาญพลังงานอยู่ในมลภาวะอยู่ทุกที่เลยนะครับ นั่นคือหนึ่งกระบวนการอีกหนึ่งกระบวนการคือการลำเลียงอาหารและออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงผิวของเราท่านสังเกตไหมว่าเด็กๆเนี่ยเด็กวัยรุ่นผิวจะเป็นสีอมชมพู ใช่ไหมผิวเด็กๆเนี่ยจะเป็นสีชมพูเพราะว่าเส้นเลือดมีการไหลเวียนดีมากส่งเลือดส่งออกซิเจนไปเลี้ยงผิวแต่เมื่อโตขึ้นโตขึ้นสมดุลตรงนี้เสียไปนะครับเส้นเลือดมันตีบลงตีบลงการนำส่งอาหารการนำส่งออกซิเจนไปสู่ผิวจะแย่ลงทุกวันทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นผลรวมทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นทำให้ผิวของเรามีการสะสมของเสียเต็มไปหมดนะและสะสมเพิ่มขึ้นทุกวันทุกเดือนทุกปีนะครับดังนั้นเราจำเป็นต้องมีการดูแลผิวของเราอย่างต่อเนื่องนะไม่อย่างนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการสะสมของเสียก็จะทำให้เกิดผิวแห้งหยาบกร้านมีริ้วรอยมีจุดด่างดำมีความหมองคล้ำเกิดขึ้น ทีนี้ถ้าดูให้ง่ายขึ้นนะครับเมื่อกี้ท่านจะเห็นเส้นเลือดเห็นอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดดูให้ง่ายกว่านั้นนะผมทำแบบจำลองนี้ขึ้นมาเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าผิวชั้นบนเวลาเราดูแลด้วยการทาครีมบำรุงได้แค่ประมาณ 35% เท่านั้นเองแต่ถ้าท่านต้องการดูแลชั้นผิวจริงๆเนี่ยท่านต้องรับประทานสารอาหารที่ดีบำรุงจากภายในเพราะว่ามีเส้นเลือดไปบำรุงหล่อเลี้ยงจากด้านในได้ถึง 65% นะครับท่านมีสิทธิ์เลือกนะครับว่าท่านจะดูแลแค่ไหนนะแต่ร่างกายคนเรามีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นเพราะนั้นคุณพ่อคุณแม่ให้ของขวัญอย่างดีที่สุดมาแล้วดูแลให้เต็มที่ทั้งทาทั้งกินนะครับทีนี้เวลากินจะกินอะไรล่ะเริ่มแรกเลยก็ต้องกินสิ่งที่มันจะเสื่อมลงไปสิถูกไหมฮะนี่คือคอนเซปต์ง่ายๆผิวของคนเรามีโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าคอลลาเจน คอลลาเจนเนี่ยเป็นโปรตีนที่ช่วยให้ผิวของเรามีความอ่อนเยาว์นะครับเด็กๆจะมีคอลลาเจนเยอะครับอยู่ในผิวคอลลาเจนช่วยอะไรช่วยให้ผิวเราเด้งครับทุกท่านมีนิ้วเป็นของตัวเองใช่ไหมครับท่านลองเอานิ้วจิ้มหน้าของท่านดูนะแล้วกดไว้10วินาที นะครับเสร็จแล้วเนี่ยท่านปล่อยนิ้วออกแล้วให้เพื่อนท่านดูซิว่าผิวของท่านเนี่ยเด้งกลับมาทันทีเลยเปล่า หรือว่าเพื่อนต้องค่อยๆสังเกตดูคืนตัวช้าๆช้าๆจนกระทั่งเพื่อนบอกว่าขี้เกียจรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาติดตามผล ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมฮะนั่นเป็นเพราะว่าผิวของเราเริ่มมีคอลลาเจนที่ลดลงแล้วผิวที่ขาดคอลลาเจนเกิดอะไรขึ้นนะครับผิวที่ขาดคอลลาเจนจะเกิดปัญหาเยอะมากเลยอย่างแรกเลยคือริ้วรอย นะริ้วรอยจะเริ่มมาเห็นชัดๆตอน 20-25 ผิวเริ่มเสื่อมแล้วนะครับผิวขาดความกระชับนะครับผิวมีความอ่อนแอผิวหนังยุบตัวผิวเหี่ยวย่นนะครับแล้วก็ผิวจะมีความแห้งเพราะว่าอุ้มน้ำได้น้อยลงจากการที่ขาดคอลลาเจน บอกให้เป็นข้อมูลให้ทราบนะครับคอลลาเจนจะเริ่มลดลง 1% เมื่อคุณอายุ 20-25 ปีนะฮะแล้วแต่ว่าคุณดูแลร่างกายมาดีแค่ไหน 1% ทุกปี 1% ทุกปีนะฮะตอนนี้ลอง ดู ปีเกิดในบัตรประชาชนลองคำนวณดูนะฮะคิดว่าลดลงมาแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ไปคำนวณกันเอาเองนะครับ เสริมด้วยคอลลาเจนทีนี้จะเสริมด้วยคอลลาเจนแบบไหนของ aviance เองเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าคอลลาเจนแมทริกซ์นะครับเป็นผลิตภัณฑ์คอลลาเจนสกัดบริสุทธิ์ 100% นะครับ ถ้าท่านสังเกตเนี่ยตอนนี้คอลลาเจนจะเป็นเสริมอาหารหนึ่งชนิดที่ฮิตมากในท้องตลาดนะฮะแต่ว่าคอลลาเจนในท้องตลาดส่วนใหญ่แล้วมักจะผสมในน้ำผลไม้ ถูกไหมบางทีก็ผสมกับสารสกัดอย่างอื่นนะครับบางทีผสมในรังนกบ้างผสมในซุปไก่บ้างผสมใน นมบ้างนะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกคือเวลาที่คุณรับประทานคอลลาเจนที่เป็นเครื่องดื่มแบบนั้นเนี่ยคุณจะได้คอลลาเจนปริมาณค่อนข้างน้อยนะครับสิ่งที่คุณได้มากกว่านั้นคือคุณได้น้ำตาล จริงไหมฮะเพราะนั้นคุณดื่มเครื่องดื่มคอลลาเจนเนี่ยโอ้โหคุณอยากผิวกระชับคุณอยากผิวสวยดื่มทุกวันทุกวันบางคนดื่มวันละ3กล่อง3ขวด แทนที่ผิวจะสวยนะสุดท้ายลงเอยคือผิวเต่งตึง ไม่ได้เต่งตึงจากคอลลาเจนแต่เต่งตึงจากไขมันที่มันเพิ่มขึ้นนะเพราะว่ากินน้ำตาลทุกวันนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นของอาวิยองส์เนี่ยจะเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ 100% นั่นหมายความว่าวันนี้คุณรู้สึกว่าโอ้โหอยากดูแลมากๆอยากตักคอลลาเจนกินสัก3ช้อนคุณตักมาเลยฮะ3ช้อนผง3ช้อนนี่คือคอลลาเจนล้วนๆนะที่เหลือน้ำตาลคุณอยากได้อะไรคุณก็ไปเติมของคุณเอาเองนะครับคอลลาเจนของอาวิยองส์ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลนะครับไม่มีกลิ่นคาวคอลลาเจนสกัดจากปลาหลายๆคนจะรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะรับประทานเพราะว่าเป็นคนที่แบบกินอะไรยากเหม็นคาวนะครับแต่ของอาวิยองส์สกัดบริสุทธิ์จนกระทั่งกลิ่นคาวเนี่ยไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีสารปรุงแต่งรสสีไม่มีสารกันเสียนะครับไม่ได้ผ่านการตกแต่งพันธุกรรมแล้วก็ได้ตราฮาลาลแล้วนะครับนี่คือ จุดเด่นที่เหนือกว่าของผลิตภัณฑ์คอลลาเจนแมทริกซ์นะ เราได้มีการนำไปทำการทดลองทางคลินิกนะครับแล้วก็ให้อาสาสมัครมีการทดลองรับประทานผลิตภัณฑ์คอลลาเจนของเรานะครับแล้วก็ทำให้เขาทำแบบทดสอบความพึงพอใจนะเพราะว่า 100% บอกว่าผิวหน้าชุ่มชื่นขึ้นนะครับผิวหน้านุ่มนวลขึ้นผิวหน้าแน่นกระชับขึ้น รูขุมขนกว้างๆแลดูเล็กลง นะแค่เสริมคอลลาเจนอย่างเดียวคุณได้มากขนาดนี้นะริ้วรอยลึกๆลดลงไปด้วยนะครับและที่สำคัญครับ ผมจะชอบบอกว่าคุณควรจะกินเสริมอาหารเพราะอะไรเวลาที่คุณทาครีมบำรุงปกติคุณทาที่ไหนฮะ หน้านะครับครีมบำรุงทาหน้าแล้วผลลัพธ์ได้ที่ไหนครับ หน้าแต่ถ้าคุณกินอาหารเสริมผลลัพธ์คุณไม่ได้แค่หน้าคุณได้ทั้งตัว เพราะเวลาดูดซึมเข้าไปตามกระแสเลือดมันนำไปส่งทุกเซลล์ในร่างกายเพราะนั้นมันไปทั่วร่างกายเลยกินคอลลาเจนแล้วแทนที่จะรู้สึกว่าหน้ากระชับอย่างเดียวจะรู้สึกว่าผิวกายก็กระชับด้วยนะครับนี่คือข้อดีที่เหนือกว่าของการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับคอลลาเจนดีต่อผิวเท่านั้นไหมไม่ใช่นะครับเพราะว่าคอลลาเจนเป็นโปรตีนที่พบมากที่สุดในร่างกายไม่ได้อยู่แค่ในผิวอย่างเดียวแต่ยังอยู่ที่เลนตาด้วย นะแล้วเลนตาเราก็คอลลาเจนเสื่อม 1% ทุกปีทุกปีเหมือนกันนะครับเพราะนั้นการเสริมคอลลาเจนก็จะช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพตาได้นะครับ คอลลาเจนมีอยู่ในเล็บมีอยู่ในผมมีอยู่ในเหงือกมีอยู่ในหลอดเลือดนะมีอยู่ในกระดูกเพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยกินคอลลาเจนฉันอยากผิวสวยแต่คุณไม่รู้หรอกว่าผลลัพธ์ที่ได้สุขภาพของคุณก็ดีขึ้นไปด้วยที่สำคัญครับคอลลาเจนก็จะมีอยู่ในข้อต่อด้วยนะอันนี้ประสบการณ์จริงจากท่านสมาชิกหลายท่านก็จะมาเล่าให้ผมฟังนะครับ รับประทานคอลลาเจนไปโอ้โหคุณแม่แย่งทานคุณแม่อยากสวยนะแต่คุณแม่เนี่ยมีปัญหาคือเดินขึ้นบันไดแล้วปวดหัวเข่าฮะ เวลาเดินขึ้นแล้วจะดังเอียดเอียดนะฮะ ไม่ใช่ว่าบันไดไม่ดีนะฮะคือข้อเข่าไม่ดีเขาบอกว่าเหมือนกับ ข้อต่อที่ไม่ได้หยอดจาระบีอะฮะ เวลาเดินก็จะแบบเจ็บรู้สึกติดติดขัดขัดนะหลังจากรับประทานคอลลาเจนไปหวังผลว่าผิวจะสวยนะแต่มันได้มากกว่าผิวสวยก็คือว่าเวลาเดินขึ้นบันไดแล้วรู้สึกว่ามันคล่องนะฮะมันไม่มีเสียงเอียดเอียดอาร์ตอาร์ตอีกแล้วนะฮะเพราะนั้นอันนี้ก็คือ1ผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะนั้นรักตัวเองเริ่มดูแลตัวเองวันนี้นะครับมีใครยังไม่ได้ทานคอลลาเจนวันนี้มาแล้วยังไม่ได้ดื่มคอลลาเจนมีไหมฮะ โอ้เดี๋ยวแจกฟรีเลย นะครับจะทานกี่แก้วก็ไปต่อแถววนกันเอาเองเลยนะครับวันนี้ให้ชิมเพื่อจะได้รู้ว่ามันไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ ข้อควรระวังนิดนึงนะครับ เสริมอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะครับผมแนะนำว่าก่อนที่คุณจะรับประทานเนี่ยถ้าท่านเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่รับประทานยาจากคุณหมออยู่ก่อนจะรับประทานเสริมอาหารใดๆก็ตามกรุณาปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับแล้วก็เด็กอายุต่ำกว่า 18 จริงๆก็ยังอยู่ในวัยที่ดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ดีอยู่แล้วเพราะนั้นเสริมอาหารก็อาจจะยังไม่ได้จำเป็นนักแต่สำคัญที่สุดครับก็คือสตรีมีครรภ์นะครับแล้วก็สตรีที่อยู่ในช่วงของการให้นมบุตรนะครับแนะนำอย่าเพิ่งรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับถึงแม้มันจะปลอดภัยก็ตามนะครับอันนี้เป็นกฎธรรมชาติอยู่แล้วนะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าสารสกัดต่างๆเนี่ยเวลาที่เรารับเข้มข้นมากๆบางทีก็อาจจะส่งผลต่อเด็กได้นะครับมีคนนึงถามผมว่าอุ๊ยอยากจะแนะนำ Perfect Radiance กับคอลลาเจนนะให้กับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์จะได้บำรุงให้ผิวสวยตั้งแต่ยังไม่เกิดเลย นะอันนี้ก็เป็นความหวังดีแต่ว่ายังไงขอเบรกไว้ก่อนละกันนะ ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับแนะนำรับประทานคอลลาเจนเริ่มได้เลยวันนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านพร้อมที่จะรับประทาน Perfect Radiance ท่านสามารถทานคู่กันได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผิวของเราแล้วก็สุขภาพของเรานะครับ ทีนี้ จะมาดูในเรื่องของนางเอกของเราวันนี้ที่เรามาฟังกันนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ Perfect Radiance หลายๆคนกังวลนะเรื่องของจุดด่างดำสีผิวหมองคล้ำที่เกิดขึ้นบนร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือว่าผิวกายก็ดีนะครับรวมถึงเรื่องของความแห้งกร้านบางคนบอกโอ้โหทาโลชั่นทุกวันเลยทาเช้าทาเย็นแต่ผิวก็ยังแห้งเป็นเพราะอะไรบำรุงขนาดนี้จำได้ใช่ไหมครับว่าบำรุงจากข้างนอกได้กี่เปอร์เซ็นต์ 35% นะครับเพราะนั้นคุณยังขาดการบำรุงจากข้างในอีกนะครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่น่าจะตอบโจทย์นี้ได้ มีแล้วที่ aviance ก็คือผลิตภัณฑ์ aviance Perfect Radiance นะครับเสน่ห์ที่ยากจะซ่อนเร้น รับประทานยังไงผมจะแนะนำเสมอว่าถ้าคุณคิดจะเริ่มกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ aviance เนี่ยคุณอย่ากระมิดกระเมียนนะบางคนแบบเกรงใจไม่อยากสวยเร็ว นะพี่ซื้อ Perfect Radiance ไปแล้วพี่ซื้อคอลลาเจนไปแล้วพี่จะลองทานก่อนวันละช้อนวันละเม็ดได้ไหม เวลาคุณอยากเห็นผลลัพธ์อ่ะคุณเป็นมั้ยเวลาซื้อผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามไปทาหน้าคุณทาวันนี้ตื่นเช้าคุณอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นไหม เป็นใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้คนใจร้อนนะเสริมอาหารเหมือนกันอยากเห็นผลเร็วๆผมแนะนำเลยครับถ้าคุณจะกิน Perfect Radiance นะครับคุณกินไปเลยวันละ4เม็ดเริ่มต้น อย่ากระมิดกระเมี้ยนกินแบบวันละ1เม็ดค่อยๆกินเดี๋ยวค่อยๆเห็นผลมันจะช้าแล้วคุณจะไม่ประทับใจในผลิตภัณฑ์นะครับ4เม็ดนี่ถือว่าอยู่ใน ขนาดที่ยังปลอดภัยอยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าสารสกัดต่างๆเนี่ยได้รับการรับรองเรื่องความปลอดภัยแล้วเดี๋ยวผมจะมีในรายละเอียดเพิ่มขึ้นให้นะครับรับประทาน4เม็ดทานยังไงเช้า2เย็น2หลังอาหารเช้าคุณรับประทานเลย2เม็ดหลังจากนั้นหลังอาหารเย็นทานอีก2เม็ดถ้าบังเอิญมื้อเย็นลืมทำยังไงฮะ บางคนบอกมื้อเย็นลืมไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินวันพรุ่งนี้ พลาดโอกาสที่จะสวยเร็วขึ้น นะครับก่อนนอนทานก็ยังได้นะครับหลังจากนั้น สิ่งที่คุณจะสังเกตเห็นก็คือคุณจะเห็นผลลัพธ์เร็วขึ้นแล้วเมื่อคุณพอใจกับผลิตภัณฑ์นะ ใช้ไปสัก2เดือน3เดือนแล้วรู้สึกอยากจะลดเนี่ยสามารถลดได้เมนเทนได้ที่2เม็ดต่อวันเช้า1เย็น1นะครับ สิ่งที่จะเห็นมีอะไรบ้างขออนุญาตรบกวนนะครับหรี่ไฟด้านหน้านิดนึงนะครับผม คุณจะสังเกตเห็นว่านี่คือภาพของผิวนะครับเวลาอาวียองซ์ทำผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยเราจะต้องมีเรื่องของการทดสอบทางคลินิกเสมอนะครับนี่คือภาพของผิวนะครับที่ขยายด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับขยายขึ้นมาให้เห็นโครงสร้างผิวก่อนที่จะรับประทานแล้วเราใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับที่เห็นเป็นสีเขียวนี่คือโปรแกรมเขาสำรวจให้เราว่าตรงไหนที่มันเป็นร่องลึกนะครับเขาก็จะจับภาพให้จะมีริ้วรอยลึกอยู่พอสมควรเลยหลังจากรับประทานผลิตภัณฑ์ไปนะครับ2แคปซูลต่อวันเช้า1เย็น1สิ่งที่คุณเห็นคือริ้วรอยลึกเนี่ยดูลดลง นะครับสีเขียวจะหายไปเยอะเลยแต่ถ้าเกิดว่าทาน4แคปซูลต่อวันล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ริ้วรอยลึกยิ่งลดแล้วถ้าท่านสังเกตลักษณะของผิวนะครับโครงสร้างจะดูฟูมากขึ้น นี่คือการส่งเรื่องของความชุ่มชื่นเข้าไปในผิวได้มากขึ้นการบำรุงผิวมากขึ้นโครงสร้างผิวแข็งแรงมากขึ้นนะครับ จากการทดลองนะครับ1เดือนริ้วรอยลดลง 36% ความยาวริ้วรอยลดลง 42% ขนาดของริ้วรอยลดลง 48% เรื่องของความขาวกระจ่างใสก็มีผลเหมือนกันนะครับเพราะทานไปแล้วเนี่ยลดเรื่องของเสียในผิวลำเลียงของเสียออกจากผิวได้ดีขึ้นจุดด่างดำต่างๆก็ลดเลือนลงไปนะครับก่อนรับประทานและหลังรับประทานท่านจะเห็นว่าจุดด่างดำเนี่ยดูจางลงไปนะครับผิวดูกระจ่างใสขึ้นและที่สำคัญครับผมบอกว่าเวลารับประทานเสริมอาหารนี้ไม่ใช่ได้แต่ที่หน้าถูกไหม ได้ทั้ง ตัว นะครับ มีสมาชิกนะครับผมจริงๆผมบอกตอนที่ผลิตภัณฑ์ออกใหม่ๆบอกว่าอุ๊ยคุณลองไปทานดูนะเสริมอาหารกินแล้วมันได้ทั้งตัว นะครับ ตรงไหนที่มันค้ำๆตรงไหนที่มันดำๆอ่ะมันก็จะจางลงไป นะครับท่านแปรงฟันท่านอาบน้ำอะไรเงี้ยเวลาท่านแปรงฟันก่อนอาบน้ำท่านถอดเสื้อไหมครับ มีตรงไหนดำมั่งไหมครับไม่ต้องบอกนะครับ นะ ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งสุภาพสตรีนะครับมากินไปแล้ว1เดือนมาหาผมด็อกเตอร์พี่ไปกินมาแล้วเนี่ยอุ้ยตรงนั้นน่ะที่มันดำๆมันคล้ำๆเนี่ยสีน้ำตาลเข้มๆมันจางลงไปจริงๆนะด็อกเตอร์ สามีพี่ยังทักเลย เราแบบว่าเราก็อยากพิสูจน์เหมือนกันนะคือแบบเขาก็ไม่ได้เปิดให้เราดูก็ <laughs> ท่านก็ลองไปดูเอาเองแล้วกันนะครับผม ผิวมีความชุ่มชื่นมากขึ้นนะครับ1เดือนเพิ่มขึ้นประมาณ 25% 2 เดือนเพิ่มขึ้น 30% นะครับนี่คือผลลัพธ์ สุดยอดของผลิตภัณฑ์ aviance Perfect Radiance 3 คุณสมบัติพิเศษนะครับจุดด่างดำลดเลือนผิวขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยและที่สำคัญผิวนุ่มชุ่มชื่นท่านจะเห็นอะไรก่อนท่านทานเช้า2เย็น2วันละ4นะครับสิ่งที่ท่านจะเห็นก่อนเลยคือผิวนุ่มชุ่มชื่น นะครับบางคนบอกเอาไปกินแล้วอยากเห็นพรุ่งนี้ขาวเลย ท่านสะสมความคล้ำมาพอสมควรแล้วเนาะ กี่ปีแล้วไม่รู้อะนะแต่ละคนแต่ละคนจริงไหมฮะแต่ว่าการผัดเซลล์ผิวเนี่ยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นมันต้องใช้เวลาประมาณ1เดือนนี่คือธรรมชาติของการผัดเซลล์ผิวนะครับประมาณ1เดือนแต่ว่าบางคน3สัปดาห์ก็เห็นละแต่สิ่งที่ท่านจะเห็นก่อนเลยก็คือเรื่องของความชุ่มชื่นท่านทานเช้า2เย็น2ประมาณ 3-5 วันท่านลองสัมผัสนิ้วตัวเองโดยการถูนิ้วแบบนี้นะครับหรือว่าลูบหลังมือของท่านอย่างนี้ท่านจะรู้สึกว่าผิวมันนวลๆมันจะชุ่มชื่นมากขึ้นคนที่ปกติไม่เคยดูแลผิวเลยนานๆจะเจอกับโลชั่น จะรู้สึกเร็วมากแต่คนที่แบบดูแลผิวมาเป็นประจำเช้าทาโลชั่นเย็นทาโลชั่นกินอาหารเสริมอะไรอยู่แล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกน้อยกว่าเพราะผิวดูแลดีอยู่แล้วนะครับแต่นั่นคือสิ่งที่ท่านจะเห็นก่อนเลยนะ เพราะนั้นนี่คือคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์มันมีอะไรเหรอที่มันทำให้คุณสมบัติมันโดดเด่นมากขนาดนี้นะครับในส่วนผสมของ Perfect Radiance เนี่ยเรียกว่ารวมเอาสุดยอดของสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับรวมไว้ในหนึ่งเดียวผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับสารสกัดจากผลทับทิม เปลือกสนแมรี่ไทม์ฝรั่งเศสนะครับน้ำมันโบราชนะครับวิตามินซีวิตามินอ e, กรด alpha lipoic acid รวมไปถึงสังกะสี zinc amino acid chelate นะครับผมขออนุญาตลงรายละเอียดของแต่ละผลิตภัณฑ์คร่าวๆนะครับผมอย่างแรกเลยเรามีสารสกัดจากผลทับทิมนะครับ น้ำทับทิมตอนนี้กำลังมาแรงเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่กินแล้วเขาบอกว่าสวยอะนะเพราะว่าน้ำทับทิมเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่นะครับ หลายๆคน อยากขาว นะไปซื้อน้ำทับทิมกินนะอย่างที่บอกกว่าจะขาวเป็นยังไงฮะ อ้วนก่อนเพราะว่าน้ำทับทิมกล่องหนึ่งเนี่ยน้ำตาลเพียบเลยนะครับท่านกินดื่มน้ำทับทิมหนึ่งกล่องเนี่ยท่านได้แคลอรี่ประมาณเท่ากับข้าวประมาณ 1-2 จานนะ แล้วไม่อิ่มด้วยเนาะแล้วต้องกินอีกกล่องหนึ่ง2กล่องอะต่อวันนะท่านก็จินตนาการวันหนึ่งท่านกินข้าวกี่มื้อ นะครับแทนที่จะขาวท่านก็อ้วนนะเราใช้เป็นสารสกัดจากผลทับทิมทั้งผลไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบนะครับสารสกัดตัวนี้นะครับจดชื่อการค้าไว้ในชื่อว่าโพเมล่า นะครับไม่ใช่สารสกัดทับทิมเบเบนะครับนี่มาจากอเมริกาเลยนะครับสารสกัดโพเมล่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าชาเขียวและเมล็ดองุ่นถึง 3 เท่า นี่คือ 1 สุดยอด ส่วนผสมที่เรามีอยู่นะครับอีกหนึ่งส่วนผสมคือน้ำมันจากเมล็ดโบราชนะครับน้ำมันจากเมล็ดโบราชจะมีกรดไขมันจำเป็นที่ดีมากๆกับผิวของเราทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นนะครับน้ำมันนี้จะมีสารที่เรียกว่า gamma linolenic acid นะครับผมเอาตารางนี้ขึ้นมาเปรียบเทียบให้ท่านดูนะครับเราจะมีน้ำมันเยอะมากน้ำมันองุ่นน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันข้าวโพด น้ำมัน evening primrose น้ำมันฟักทองอะไรเยอะแยะเลยหลายอย่างแต่มีน้ำมันอยู่หนึ่งชนิดครับคือน้ำมัน borage oil ที่ท่านสังเกตได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ของกรด gamma linoleic acid ซึ่งเป็นกรดโอเมก้า 6 ดีสำหรับผิวของเรามีสูงที่สุด นะครับเราก็เลยเลือกน้ำมันชนิดนี้มาเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ Perfect Radiance นะครับช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นขึ้นสมานผิวช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดในผิว มีวิตามินอยู่ 2 ชนิดในผลิตภัณฑ์คือวิตามิน C และวิตามิน E นะครับวิตามิน C และวิตามิน E จะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระในร่างกายหลาย ๆ ท่านรู้จักดีแล้ว ยังช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วย และมีกรด alpha lipoic acid นะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ชนิดที่เรียกว่าครอบจักรวาล นะทำไมถึงเรียกว่าครอบจักรวาล ผลิตภัณฑ์ใดก็ตามที่มี alpha lipoic acid อยู่เนี่ยตัวนี้เขาจะไปช่วยในการรีไซเคิลสารต้านอนุมูลอิสระ แปลว่าอะไรปกติร่างกายเจออนุมูลอิสระใช่ไหมครับ วิตามินซีก็จะไปจับอนุมูลอิสระ วิตามินอ e ไปจับอนุมูลอิสระ จับเสร็จแล้วตัวเขาก็สลายไป แต่ alpha lipoic acid จะเป็นตัวที่ไปรีไซเคิลทำให้วิตามินซีวิตามินอ e กลับมีชีวิตขึ้นมาได้อีก นะเพราะนั้นจะผลิตภัณฑ์ใดก็ตามที่มี alpha lipoic acid อยู่นี่เรียกว่าต้านอนุมูลอิสระแบบประสิทธิภาพสูงเลยนะครับ แล้วเราก็มีแร่ธาตุสังกะสีอยู่นะครับ สังกะสีนี้อยู่ในรูปของ zinc amino acid chelate คือสังกะสีเกาะเชื่อมกับกรดอะมิโน สังกะสีดียังไง สังกะสีเป็นตัวเริ่มต้นในกระบวนการทำงานของเซลล์ทุกเซลล์นะครับ ผมบอกอย่างนี้ปุ๊บท่านอย่าเข้าใจผิดว่าสังกะสีนี้เป็นแบบเดียวกับที่มุงหลังคาที่บ้าน นะบางคนบอกว่าอุ้ยฟังแล้วสังกะสีดีขนาดนั้นท่านั้นกลับบ้านไปเลียสังกะสีที่บ้านดีกว่า นะแบบนั้นไม่ได้นะครับ มันไม่ดูดซึมนะครับ ระวังลิ้นจะเป็นสนิมนะฮะจะต้องเป็นสังกะสีแบบโมเลกุลเล็กที่เรานำมาใส่ในสูตรนี้นะครับ ดูดซึมได้ แต่วันนี้นะครับอีกหนึ่งส่วนผสมที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงในรายละเอียดเลย ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าสารสกัดจากเปลือกสนแมริไทม์ฝรั่งเศส เรามีชื่อเรียกให้เขานะครับ ชื่อของเขาคือชื่อพิกโนจีนอล นะจริงๆ สารสกัดตัวนี้เนี่ยเรียกว่าฮอตมากๆในตลาด ตอนนี้ถ้าท่านไปดู ใน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์ทาผิวเพื่อความงามใดๆก็ตามในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อมากนะครับที่ใช้สารสกัดจากเปลือกสน เยอะมากนะครับเปลือกสนเนี่ยฮิตหลายที่แต่ว่าเปลือกสนแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับท่านทราบหรือเปล่า บางที่สั่งมาจากเมืองจีนบางที่สั่งมาจากอินเดียนะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นสารสกัดเปลือกสนจากฝรั่งเศสซึ่งมีการวิจัยเยอะมากๆนะครับเจ้านี้เขาจดสิทธิบัตรไว้แล้วก็จดลิขสิทธิ์ในชื่อที่เรียกว่าพิกโนจีนอล นะครับเป็นวัตถุดิบที่คุณภาพสูงแล้วก็มีราคาแพงนะครับ เอามาจาก เปลือกสนต้องเล่าตำนานนิดนึงว่าสนเนี่ยปลูกอยู่ในป่าดึกดำบรรพ์นะครับอายุกว่า130 ปีนะครับแล้วก็เป็นป่าสนที่ใหญ่ที่สุดมีพื้นที่กว่า1 ล้านไร่นะครับอยู่ที่ฝรั่งเศสการปลูกเนี่ย เรียกว่า ปลูกอยู่บริเวณที่พื้นที่ที่อยู่ริมทะเลใกล้ทะเลดังนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยค่อนข้างทารุณกับพืชพอสมควรนะจะมีต้นไม้ที่เติบโตได้เนี่ยค่อนข้างยากไหนจะเรื่องของเกลือใช่ไหมฮะความเค็มในดินเรื่องของอากาศที่แบบชื้นมีการแปรปรวนสูงต่างๆเนี่ยทำให้ต้นไม้เนี่ยต้องมีการสร้างสารสำคัญสำคัญออกมาอยู่ในเปลือกสนนี้เองนะครับ วิธีการปลูกป่าสนนี้เรียกว่าเป็นการปลูกแบบ exclusive มากๆนะครับก็คือว่า เขาจะปลูกโดยไม่มีพืชอื่นเจือปนเลยเพราะฉะนั้นการผสมข้ามสายพันธุ์การสายพันธุ์เปลี่ยนเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงไม่มีการใช้สารเคมีนะเป็นการโตโดยธรรมชาติแต่เรามีกระบวนการเร่งการผลิตสารสำคัญโดยทุกๆ10 ปีเราจะไปกระเทาะเปลือกของต้นสนออก เลาะเปลือกมันทิ้งนะฮะเพื่อให้ต้นสนมีการสร้างเปลือกใหม่สร้างสารออกมาใหม่เยอะๆนะทุกๆ10 ปีจนกระทั่งเขามีอายุ 30-50 ปี ก็เลยเก็บเกี่ยวเอาตรงเนี้ยมาแล้วก็มาทำกระบวนการสกัดนะครับซึ่งในวันนี้ผมจะไม่ใช่คนที่จะเล่ารายละเอียดให้ฟังในเรื่องนี้นะครับแต่คนที่จะมาเล่าเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆเราต้องบอกว่า ท่านเป็นชาวอเมริกันนะครับแล้วก็ท่านจบปริญญาเอกนะครับจากซีแอตเทิลนะครับที่อเมริกาแล้วก็ตอนนี้เนี่ยท่านทำงานอยู่ทั่วโลกเลยนะครับทั้ง ออสเตรเลียทำสิงคโปร์ทำอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับทำหลายที่ เราเองเนี่ยอยากจะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้ความรู้เพราะว่าท่านบอกเรามาว่าท่านมีข้อมูลใหม่ๆดีๆที่เรารู้จักของพิกโนจินอลเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องผิวสวยอย่างเดียว แต่ว่าได้เรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ พอเราติดต่อท่านนะครับท่านบอกว่า ท่านจะลัดคิวอื่นๆให้มาให้กับอาวียองซ์โดยเฉพาะเลย นะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับผม งานนี้มาเนี่ยอาวียองไม่ได้จ่ายตังค์สักบาท ท่านบอกว่าค่าตั๋วเครื่องบินค่าโรงแรมท่านจัดการเองดูแลให้หมดเพื่อ support อาวียองซ์ครับผม นะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับปรบมือต้อนรับนะครับท่านเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ Associate Professor อยู่ที่ Kanazawa University Medical School ของประเทศญี่ปุ่นนะและปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น Director นะครับ of Scientific Communication อยู่ที่ Horphag Research นะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ดร.เจฟ สตรองครับผม ผมจะขออนุญาตแปลให้นะครับผมครับ
สวัสดีครับ Hello, good afternoon, everyone.
สวัสดียามบ่ายครับ <laughs> แปลให้ทุกเม็ดเลย
Thank you for the very kind introduction. And I'm very happy to see so many people turn out on a Sunday to hear me speak.
เขารู้สึกดีใจมากๆนะครับที่เห็นคนมาฟังเขาบรรยายเยอะมากๆในวันนี้ครับ
Okay, so I have a lot of hopefully interesting information to share with you today.
เขาหวังว่าข้อมูลที่เขานำมาเสนอวันนี้จะน่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่มาฟังนะครับ
Okay, so I'm going to go ahead and just get started.
เขาก็จะเริ่มเลยนะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นนิดนึงนะครับหลายๆคนปกติมาฟังที่ Academy จะรู้สึกว่าหลายคลาสที่จะสนุกสนานเฮฮานะครับคลาสนี้เป็นคลาสที่แบบว่า hardcore หนักนะฮะข้อมูล information วันนี้นะเพราะนั้นท่านอย่างง่วงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมพยายามกระตุ้นท่านทีละนิดทีนิดนะจดได้นะครับข้อมูลวันนี้เยอะจริงๆเป็นข้อมูลงานวิจัยที่เขาเอามาเปิดให้กับเราโดยเฉพาะ